สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสม
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคน จงพร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ชาวไทยเคารพนับถือ โปรดอภิบาลและประทานพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยืนนาน พลานามัยสมบูรณ์ แข็งแรง เป็นมิ่งขวัญ ร่มเกล้าของเหล่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยตลอดกาล ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สภาผู้แทนราษฎร ได้ทำหน้าที่ในการตราพระราชบัญญัติ การควบคุมการบริหารราชการแผ่นดิน การให้ความเห็นชอบในเรื่องสำคัญต่างๆ โดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต วิริยะ อุตสาหะ และมุ่งมั่นอย่างเต็มความสามารถเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและประชาชนชาวไทย ด้วยเจตนารมณ์ที่ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่าน ขอน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระราชทานไปสู่การปฏิบัติ โดยเฉพาะการรู้รักสามัคคี ความเมตตาปรารถนาดีต่อกัน และการยึดมั่นในคุณธรรมเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติหน้าที่ และจะสนับสนุนส่งเสริมให้ทุกส่วนราชการ และองค์กรต่างๆนำไปปฏิบัติเช่นเดียวกัน เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆของประเทศ และจะได้นำพาประเทศชาติให้วัฒนารุ่งเรืองสืบไป ในโอกาสนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ชาวไทยเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดอภิบาลและประทานพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลด้วยจตุรพิธพรชัย คิดประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอให้สำลิดผลสมดังปรารถนาทุกประการ